สวัสดีค่ะ
อาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมีมติให้ภาคทัณฑ์นักศึกษาที่แชร์ภาพนักศึกษาตกบันไดเสียชีวิตขณะวิ่งหนีแผ่นดินไหวในโลกออนไลน์ทำให้สังคมวุ่นวาย
เพื่อนๆชาวโซเชียลนะคะ อ่ามุกค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะในการแก้จมูกของหมอบุญถิ่น มุกได้มีการไปแก้จมูก
โดยให้ภาคทัณฑ์และทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม
รอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะ จาก The Clinic
โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครเลื่อนเปิดภาคเรียนวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบเก้าพฤษภาคม
โดยใช้วิธีการใช้หลังหู กระดูกหลังหูมาไว้ที่ปลายจมูก เพื่อกันการทะลุนะคะเนื่องจากว่าเป็น
โดยให้ผู้ปกครองนั้นตรวจสอบกับทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
เคสที่กรณีที่เหมือนสาวไทยทั่วไปอยากสวยอยากมีหยดน้ำแต่จมูกสั้น เนื้อบาง ปลายบาง ไม่สามารถที่จะยืด
ลดละเลิก หรือหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนาโนที่มีอนุภาคเล็กยากต่อการย่อยสลาย
ออกมาได้โดยการใช้ซิลิโคนอย่างเดียวนะคะ เลยต้องใช้กระดูก หลังหูมาแปะไว้ที่ปลายจมูกเพื่อไม่ให้มันทะลุ
ทำให้เกิดสารเคมีตกค้างในสภาพแวดล้อม มาร่วมรักโลกกับช่องสามกันนะคะ
วันนี้เป็นวันที่หกแล้วค่ะ
รับชมละครรักนี้หัวใจมีครีบถอดด้วยแปลกนิวและอาวุธไอเดียค่ะ
ก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่า ทำที่เดอะคลินิก ดีจริงค่ะ ไม่ช้ำเลยตั้งแต่วันแรก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
นะคะก็คือถ้าเพื่อนๆอยากเห็นมุกได้รีวิวให้แล้วก็ลองไปค้นหาดูนะคะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
หน้าผากปกติแล้วถ้าทำกับหมอบุญถิ่นจะช้ำมากเลยค่ะ แล้วก็วันที่สองตรงนี้จะเป็นเหมือนนาเนีย หน้าผากจะบวม ตาจะเขียว จมูกจะโต แล้วก็ตรงหัวตาตรงนี้จะบวมเป็นลูกมะนาว อย่างที่มุกได้รีวิวไปแล้วก็คือมุกเป็นคนน้ำเหลืองไม่ดี แต่คุณหมอได้ใช้เทคนิคในการใช้เลเซอร์เปิดปากแผลก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะ ใช้มีดและเอาซิลิโคนอันเก่าดึงออกมา แล้วก็ใส่ซิลิโคนอันใหม่ไป และหลังจากนั้นก็ตัดกระดูกหลังใบหูมาไว้ที่ปลายและเย็บติดนะคะ โดยเปิดแผลใช้เวลาน้อยมาก แล้วก็ที่สำคัญเท่าที่มุกสังเกต มุกเป็นคนขี้กลัวมากเลยนะคะ มุกสังเกตว่าที่แผลเราช้ำเนี่ย หนึ่ง ซิลิโคน นะคะ ซิลิโคนที่ใส่เข้าไปเนี่ย คุณหมอมีความเบาแล้วการเปิดแผลของเราเนี่ย นาน หรือ ใช้เวลานานมากเกินไปแผลเลยเกิดการช้ำนะคะ สอง เข็มที่ฉีดยาชาให้เราเป็นเข็มแบบบาง เข็มเล็ก เข็มใหญ่ หมอบุญถิ่นจะใช้เข็มใหญ่ค่ะ เจ็บมาก เจ็บทรมานมากๆ น้ำตาไหลพราก ตรงที่เจ็บตอนฉีดยาชาเนี่ยค่ะ ทำให้น้ำตาเราไหลเนี่ย เลยทำให้แผลเนี่ย ตอนระหว่างทำต่อมน้ำตา มันผลิตน้ำตาเยอะ นะคะ มันก็เลยเกิดอาการบวม อักเสบ หลังจากที่ได้ทำมาแล้ว นี่คือในกรณีของคนน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ แล้วก็ในเคสนี้ เคสที่แก้ คุณหมอใช้เข็มเล็กค่ะ แล้วก็ใช้ยาชาน้อยมาก เพราะว่า เอ่อ แกใช้เข็มเล็ก แล้วมันไม่ ไม่เจ็บเลยค่ะ เหมือนเราไป ไปทำฟันเลย เหมือนเข็มฉีด ฉีดในเหงือกเลยอะค่ะ แล้วเล็กมาก มันเลยทำให้ ไม่ระบมนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำ เพราะว่าต่อมน้ำตาตอนที่ทำเนี่ย น้ำตาแค่ซึมซึม ซึมนิดเดียวไม่ได้ไหลพล่านหรือว่าเกร็งหรือว่าอะไรนะคะ ก็ทำให้หน้าไม่บวม วันนี้เป็นวันที่หก หน้าเท่ากับ วันที่สาม วันที่สี่ นะคะ วันที่ห้า เขาจะมีติดพลาสเตอร์แปะ แต่หมอบุญถิ่นไม่มีค่ะ แต่อันหลังเนี่ยเท่าที่มุกดูรีวิว เขาจะมีพลาสเตอร์แปะแผล แบบบางๆ มาแปะ เพื่อเป็นการดาม เพราะว่าเคสของหมอบุญถิ่นเบี้ยวเยอะเหมือนกันค่ะ
จุดเก่าจากสิว
นะคะ
จุดใหม่จากแดดยังรังควานอีก
อันนี้มุกก็มารีวิวให้ดู ก็เริ่มจะเข้าที่แล้ว ก็เพิ่งจะทำความสะอาดแผลเสร็จมา ค่ะ ถ้าเข้าที่แล้วโอเคสวยเป๊ะเวอร์ มุกจะมารีวิวใหม่นะคะ บ๊ายบาย